วิธีใช้งาน Android Auto ทำยังไง เดี๋ยวไปชมกันครับ มันแจ้งนั่นแหละ ตกลง มาแล้วครับ สวัสดีครับน้าทรายครับ วันนี้พาไปชมการใช้งานของ Android Auto นะครับ เนื่องจากว่าวิทยุของ Isuzu D-Max เนาะ แล้วก็รวมไปถึง Mu X แล้วก็ BT50 ด้วยนะ ก็คือตัวเนี้ยรองรับ Apple CarPlay แบบ ไร้สายด้วยนะแบบแล้วก็ Android Auto แต่ว่าต้องบอกว่า Android Auto เนี่ย ด้อยกว่านิดนึงตรงที่ว่าอาจจะต้องใช้สายด้วยนะครับ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ก็คือนี่ครับ สายอ๋อแนะนำอีกอย่างหนึ่งครับ ควรใช้สายแท้นะ จะเป็นของยี่ห้ออะไรก็ได้ แต่ขออยากให้เป็นสายแท้นะครับ มือถือ Android นะครับ ราคาเนี่ยหมื่นอัพเนี่ย ผมว่าตัวนี้ใช้งานได้แล้ว แล้วก็เป็น Android เวอร์ชันที่ค่อนข้างใหม่นิดนึงนะครับ ได้ไปปึ๊บ ก็ไปตั้งค่าเนาะ คงไม่ได้มีอะไรมากก็ตั้งค่าไปตามที่ มันแจ้งนั่นแหละ ตกลง มาแล้วครับ ก็ดูจากการใช้งานแล้วก็ ไม่ได้มีอะไรมากเนาะ ก็มีโปรแกรมที่เขาให้ อนุญาตให้ใช้ได้ขณะขับรถนะครับ ทั่วไปตัวนี้เนาะ โอเคครับ ในส่วนของ Android Auto เนาะ ก็ประมาณนี้ แต่ว่าในส่วนของ iPhone นะครับ มันสามารถเชื่อม Apple CarPlay แบบไร้สายได้เลยเนาะ อันนี้ครับถือว่าเป็นข้อดีกว่าตัวของAndroid เนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วคือแบบนี้มันสะดวกกว่าค่อนข้างเยอะเลยครับ คือไม่จำเป็นจะต้องเสียบสายไง มันก็สามารถเชื่อมต่อได้เลย เนี่ย คือได้แล้ว เนี่ยครับ มันไร้สายได้เลย มันดีกว่าตัวAndroid Auto อ่ะ ที่จะต้องเสียบสายอ่ะ แล้วก็จะต้องใช้สายแท้ของเขาด้วย เพราะฉะนั้นหากใครใช้ Apple อยู่อ่ะ ผมแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะ ตัว Apple CarPlay ก็จะมีข้อเสียนิดนึงนะครับสำหรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายเนี่ย ก็คือว่าเสียงเนี่ยมันจะ delay นิดนึงครับ สมมุติว่าเราเปิด YouTube เนี่ย เสียงก็จะ delay ประมาณแบบ เกือบวิอ่ะ คือปากไม่ตรงแน่นอนนะ เวลาพูดเวลาอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะดู Apple CarPlay แบบ ใช้เสียงจากตัววิทยุเนี่ยอาจจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะครับ แต่วิธีแก้นะก็คือว่าจะต้องแน่นอนครับเอาสายเนี่ยของ iPhone อะมาเสียบเชื่อมต่อแบบใช้สายเนี่ย คือของ Apple CarPlay มันเชื่อมต่อได้2แบบไง ก็คือแบบไร้สายแล้วก็แบบใช้สาย ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อแบบใช้สายอะ พวกเสียงอะไรพวกนี้มันก็จะไม่ delay นะ มันก็จะตรงเหมือนกัน คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับ ฝากไว้สำหรับ วิทยุตัวนี้เนาะใช้ได้ทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto นะครับ ถือว่าเป็นออปชันที่ผมชอบนะ เพราะว่าคือเราอยู่กับรถแล้วเราก็ฟังเพลงด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยบ่อยๆ แล้วก็ใช้เรื่องของการนำทางเนาะแผนที่เนี่ย ถือว่าตอบโจทย์เลยครับ โอเคครับ วันนี้ไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด sub ช่องให้ด้วยนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ